นะคะและในช่วงเวลาแบบนี้หลายคนอยู่บ้านฟิตร่างกายออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงดีอย่างหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์
ครับ คือ
นะคะบริจาคเลือดกันหน่อย
อ๋อแน่นอนครับ
นะคะช่วง สองสาม วันนี้หลายคนอาจจะได้ทราบข่าวคราวนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยโลหิตกรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป A ค่อนข้างขาดแคลนมากเลยนะคะทางด้านของโรงพยาบาลนะคะเขาก็มีการออกประกาศมาบอกว่าใครที่แบบว่ามีเลือดร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะบริจาคช่วยกันหน่อยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงปาริชาติเพิ่มพิกุลค่ะเป็นหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดนะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะออกมาเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ช่วงนี้นะคะในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยผู้บริจาคเลือดน้อยลงนะคะแต่ว่ายังมีผู้ป่วยฉุกเฉินที่จะต้องรับการผ่าตัดผู้ป่วยโรคเลือดที่จำเป็นต้องใช้เลือดก็ส่งผลให้ขณะนี้ค่ะเลือดสำรองกรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป A ขาดแคลนมากเลยนะคะขณะที่เลือดกรุ๊ปอื่นๆถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีเพียงพอแต่ว่าก็เกรงนะคะว่าจะมีผู้บริจาคลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องมันก็อาจจะทำให้เกิดเลือดสำรองไม่เพียงพอด้วยเช่นเดียวกันก็เลยอยากจะขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกท่านนะคะถ้ามีสุขภาพที่ดีไม่มีความเสี่ยงมาช่วยชีวิตคนกันนะคะซึ่งทางธนาคารเลือดศิริราชก็มีระบบคัดกรองอย่างปลอดภัยอันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะได้มาตรฐานโดยวัดอุณหภูมิทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริจาคด้วยรวมทั้งทำความสะอาดอุปกรณ์และสถานที่อย่างสม่ำเสมอสามารถติดต่อบริจาคเลือดได้ทุกวันเลยนะคะที่อาคารที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเริ่มตั้งแต่
ครับ
แปดโมงครึ่งนะคะไปจนถึง สี่โมงเย็นส่วนวันเสาร์และอาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเริ่มกันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปจนถึง สี่โมงเย็นด้วยเช่นเดียวกันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง สาม หรือ หนึ่ง สอง แปด ค่ะ
ครับผม